กนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ เอาละวันนี้เด็กๆนะคะ เราจะมาเรียนอะไรกันอีกนะ ก็คือการบวกเลขนะคะ เราก็ค่อยๆขึ้นไปนะลูกนะ อันนี้ก็เป็นการบ้านอีกของวันจันทร์นะคะที่ 18 มกราคมนะลูกนะ เอาละเรามาสู่การบวกกัน พร้อมหรือยังเอ่ย1บวก1ได้2ช่วยร้องเพลงหน่อยค่ะ2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8 5บวก5ได้10นะคะ อ้าว ต่อไปนะคะเด็กๆดูนะคะลูกครูจีให้อะไรบ้างนะคะวันนี้การบ้านครูจีให้อะไรบ้างเดี๋ยวดูมาใกล้ๆนะลูกเนาะนะคะ การบ้านครูจีให้อะไรคะให้บวกเลข14เป็นตัวตั้งนะคะ พูดตามครูจีนะคะลืมหรือยัง ตัวตั้งตัวบวกผลบวกนะคะ ตัวตั้ง ตัวบวกผลบวกก็อยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ไม่ต้องทำวันนี้วิศวะน้อยไม่ต้องทำสี่เหลี่ยมนะคะลูกขานะคะเพราะว่าวันนี้ครูจีจะให้คิดคณิตคิดเร็วนะคะเอาเร็วๆเลยนะคะจะได้จำแม่นๆเนาะนะคะ ให้ใส่ตัวเลขไปเลยนะคะถ้าบวกได้แล้วนะคะอย่างเช่นเหมือนเดิมนะลูกนะ14เราก็ขีดมากี่เส้นคะ14เส้นนะคะ ขีดคำนี้หมายความว่าเป็นเส้นอะไรคะเป็นเส้นจำนวนนะ นะคะก็ขีดเส้นจำนวนมา14เส้นแล้วก็ขีดเส้นจำนวนมาอีก3เส้นตามจำนวนของตัวเลขเขาเสร็จแล้วก็นับรวมกันเหมือนเดิมนั่นแหละได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะคะ ฝั่งนี้ให้ใส่ตัวเลขหน้าที่1นะคะหน้าที่1ยังครูจียังให้ใส่ขีดเส้นจำนวน ทั้งหมดมาเลยนะคะมาเลยมาให้คุณครูจีดูนะคะตัวตั้งจะเป็น14ตัวตั้งไม่เหมือนกันนะคะต่อไปตัวตั้งเท่าไหร่คะ15นะตัวตั้งต่อไป16นะคะ ต่อไปตัวตั้งเท่าไหร่คะบอกหน่อย17ตัวตั้งต่อไปเท่าไหร่คะ18ตัวตั้งตัวต่อไปก็คือเท่าไหร่19นะคะเด็กๆดูนะคะเหมือนเดิมให้ขีดเส้นนะคะให้ขีดเส้นจำนวนนะแล้วก็เติมมาครูจีเลขคณิตคิดเร็วเติมได้เลยไม่ต้องทำสี่เหลี่ยมแล้ววันนี้นะคะอนุญาตไม่ให้ทำไม่ต้องทำสี่เหลี่ยมแล้วเอาเร็วๆเลยนะคะ คล่องสมองไวหน่อยนะคะต่อไปหน้าที่2ค่ะลูกหน้าที่2นะคะ ตามมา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  ต่อไปหน้าที่2ตึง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 หน้าที่2คุณครูจีนะคะ ตรงนี้ ถ้าคนไหนที่จำ นับจำนวนได้แล้วนับต่อได้แล้วนะคะ ไม่ต้องขีดเส้นจำนวนนะคะลูก แต่คนไหนที่ยังนับไม่ได้ให้หนูขีดเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะคะลูกแล้วหนูก็เก่งเองแหละนะคะ ไม่ต้องกังวลนะลูกนะ เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้าหนูรีบเร่งจนเกินไป หนูพื้นฐานหนูจะไม่แน่นหนูจะไม่ได้นะคะ หนูจะไม่เข้าใจเลยนะคะ ไม่ต้องเลยขั้นตอนนะคะ แต่คนที่จำได้แล้วอย่างเช่น 10นะคะ เก็บไว้ในกระเป๋าตังหัวใจ My Heart ที่ครูจีบอกไว้ใช่ไหมคะ เก็บไว้ในใจของเรานะคะ เสร็จแล้วนี่10ไว้ในใจดูที่ไหน นี่ครูจีให้มาแล้วนะคะ เลข 10อ่านช่วยกันนับก่อนสิ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ 20 นะคะอ่ะดูนะคะ พอบอกว่า 10 ไว้ในใจอยู่ในกระเป๋าตังค์หัวใจแล้วเอาเก็บไว้นะ แม่ให้มา 10 บาทแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ไว้ก่อนนะ10 บาท แล้วให้พอให้บาทหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเท่าไหร่นะคะบวกก็ต้องเพิ่มขึ้น เอา 10 ไว้ในกระเป๋าตังค์ไว้แล้วใช่ไหมนับต่อเลยค่ะ 10 อยู่นี่ 10 อยู่นี่ 10 แล้วก็นับต่อไปอีกบาทหนึ่งนะคะนับต่อไปอีก1บาท 10 อยู่นี่ 10 แล้วก็อะไรคะ10 แล้วก็11นะคะ ก็ต้องใส่เลขอะไรกับเลขอะไรคะก็ต้องใส่เลข 1 กับเลข 1นะคะ11 เลข 1 เลข 1นะจ๊ะนะเราจำได้ไหมที่เราท่อง 11 เลข 1 เลข 1 12 เลข 1 เลข 2นะคะ 11 เลข 1 เลข 1 แล้วก็เติมเข้าไปนะคะ ต่อไป 12 ล่ะอ่ะ12 ข้อที่ 2 12 12 อยู่ไหน 12 อยู่นี่ หนูอยู่นี่ I'm here I'm here นะ12ครูจีให้สังเกตดูนะคะลูก ตัวตั้งจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวตั้งจะไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าตัวบวกเหมือนกันหมดเลยค่ะ ก็คือ 1 หมดเลย โอ้ยคิดสนุกมากเลยนะเนี่ยนะคะ ถ้าจำแม่นแล้วในใจไม่ต้องนะ ไม่ต้องขีดเส้นนะคะ เอา 1 ขึ้นมา 1 นิ้ว หนูจะเอาอันนี้ หนูจะเอาอันนี้ หนูจะเอาอันนี้จำได้ไหมขึ้นมา 1 นิ้วเท่านั้นแหละนะ12เอาไว้ในใจขึ้นมา 1 12 แล้วก็อะไรคะ12 อยู่นี่ 12 แล้วก็13นะคะ ก็ใส่เลข 1 เลข 3 นะคะ ต่อไปสมมติเอาไม่ต้องไม่ใช่สมมติเรื่องจริงนะคะอ่ะ18 18 อยู่นี่ 18บวกอีก 1 ได้เท่าไหร่คะ18 อยู่นี่ลูกจ๋านะคะ18บวกอีก 1 18 แล้วก็19นะคะ ก็ใส่เลข 1 กับเลข 9 ลงไปนะคะ โอเคไหมคะ บ๊ายบายดูอีกนิดนึง